ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึก ฟีเจอร์ล้ำสมัยและข้อมูลจำเพาะอย่างละเอียดของรถยนต์รุ่นล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Suzuki Carry Pickup ปี 2025 รถกระบะขนาดเล็กที่ผสมผสานความใช้งานได้จริงเข้ากับนวัตกรรมอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจในเมือง หรือกำลังมองหารถคู่ใจที่เชื่อถือได้ Suzuki Carry ก็อาจเป็นคำตอบที่คุณต้องการ Suzuki Carry Pickup ปี 2025 นำเสนอแนวคิดใหม่ในด้านการขนส่งเชิงพาณิชย์ขนาดเบา โดยยังคงรูปทรงกระทัดรัดอันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้เหมาะอย่างยิ่งกับถนนในเมืองที่มีการจราจรแออัดและพื้นที่จอดรถที่จำกัด อย่างไรก็ตามรุ่นปีนี้ได้รับการปรับปรุงในด้านการออกแบบที่ทั้งเรียบง่ายและทันสมัย ด้านหน้ารถดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าที่เรียวลงและกระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่น โดยเฉพาะสีแดงที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยและดึงดูดสายตา ไม่เพียงแต่ใช้งานได้จริงแต่ยังดูดีอีกด้วย ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตรที่ได้รับการออกแบบให้มีสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน ให้กำลังประมาณ 96 แรงม้าและแรงบิด 135 นิวตันเมตร แม้ตัวเลขอาจดูธรรมดาแต่เมื่อใช้งานจริงกลับตอบสนองได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะแรงบิดที่รอบต่ำช่วยให้บรรทุกของได้ดีในเมืองและทางลาดชัน ระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดตอบสนองแม่นยำมอบความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพแวดล้อม ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดแข็งของ Carry และในรุ่นปี 2025 นี้ Suzuki ได้ปรับปรุงระบบเผาไหม้และลดน้ำหนักตัวรถ ทำให้อัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นผู้ใช้งานสามารถคาดหวังได้มากกว่า 17 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการที่ใช้รถทุกวันและต้องการลดต้นทุนเชื้อเพลิง ด้านการปล่อยไอเสียก็ได้รับการปรับปรุงให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดมากขึ้น ห้องโดยสารของ Suzuki Carry ให้ความรู้สึกเหนือความคาดหมาย ด้วยการจัดวางที่ลงตัวและรายละเอียดที่ใส่ใจ แม้ว่าจะเน้นใช้งานมากกว่าความหรูหรา แต่คุณภาพวัสดุก็ได้รับการปรับปรุง เบาะนั่งออกแบบใหม่เพื่อรองรับหลังได้ดี เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลแผงคอนโซลดูสะอาดและใช้งานง่าย พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานที่รองรับ USB และ Bluetooth ซึ่งแม้จะเรียบง่ายแต่ก็เพิ่มความสะดวกในการใช้งานประจำวัน จุดเด่นของ Suzuki Carry คือความสามารถในการบรรทุกของด้วยกระบะท้ายที่ยาวกว่า 2.5 เมตร และกว้างเกือบ 1.6 เมตร ให้พื้นที่มากพอสำหรับสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆ พื้นกระบะต่ำและฝาท้ายเปิดกว้างช่วยให้ขนของขึ้นลงได้ง่าย โครงสร้างแชสซีและระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงช่วยให้ขับขี่มั่นคงแม้บรรทุกของเต็มคันรถ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อความปลอดภัยและอายุการใช้งานระยะยาว ในด้านความปลอดภัย Suzuki ได้พัฒนา Carry ให้ดีขึ้นโดยไม่เพิ่มต้นทุนมากนัก รุ่นปี 2025 มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS และโครงสร้างที่ดูดซับแรงกระแทก ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับรถเพื่อการพาณิชย์ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มุมมองจากห้องโดยสารดีเยี่ยมด้วยกระจกบานใหญ่และตำแหน่งเบาะที่สูง ขับง่ายคล่องตัว ด้านความคุ้มค่า Suzuki Carry ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ดูแลง่ายและประหยัดที่สุด อะไหล่หาง่ายเครื่องยนต์เข้าใจง่ายทำให้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำและไม่ซับซ้อน ความน่าเชื่อถือที่สั่งสมมายาวนานทำให้ Carry เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับธุรกิจขนาดเล็กบริการจัดส่งและช่างเทคนิคหลากหลายสายอาชีพ และทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์เจาะลึกของ Suzuki Carry Pickup ปี 2025 รถที่ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานง่าย เชื่อถือได้และคุ้มค่า Suzuki Carry คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม AutoXperience หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข้อมูลเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป